ครับผมชื่อนายจงใจเขยไชย ได้ เข้าร่วมโครงการโคกหนองนา เมื่อ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ขนาดพื้นที่หนึ่งไร่ สาเหตุที่เข้าร่วม โครงการโคกหนองนา เพื่อพัฒ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและ พัฒนาพื้นที่ตาม แนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนา ได้รับการฝึกอบรมที่ศูนย์ เรียนรู้ เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา ที่ศูนย์ กสิกรรมธรรมชาติอำเภอสว่างแดนดินจำนวนห้าวัน ได้รับความรู้เรื่อง การออกแบบ โครงการโคกหนองนาบันไดเก้าขั้น หลักกสิกรรมธรรมชาติปลูกป่าห้าระดับ หลังจากผมทำโครงการโคกหนองนาแล้วผมมาเลี้ยง โคพันธุ์พื้นเมืองเป็นอาชีพเสริมครับ พันธุ์โคพื้นเมืองของผม มีแม่พันธุ์อยู่ประมาณแปดเก้าตัวครับกับลูกมันรวมแล้วกันเป็นสิบแปดตัวครับ ผมปลูกหญ้าสามสี่ไร่เพื่อ ไว้ตัดมาให้มันกินช่วงฤดูฝนนี่ครับช่วงฤดูแล้งก็เลี้ยงไปตามธรรมชาติแล้วก็เก็บฟางไว้ ที่ตะสุ ยุ้งสางของฟางครับ ไว้ให้วัวกิน พยายามนี้มันไม่ได้เอาออกเอาไว้อยู่ในคอกนี่ตลอดเพราะว่ามันไม่มีที่ไป นี้ มาโซนส้มมันโครงการโคกหนองนาครับคืนนี้ผมก็ปลูกมะขามป้อม แล้วก็ข่า และมีน้อยนาพร้อมนะครับน้อยนาก็ปลูก ต้นยางนา ต้นยางนานี่ก็ประมาณสองสามร้อยต้นนะครับปลูกในโครงการโคกหนองนาหนึ่งไร่ แล้วก็ มีสับปะรด สับปะรด แล้วก็ต้นต้นม่วง ต้นม่วงก็ ปลูก ประมาณสี่สิบห้าสิบต้น แล้วก็ แปลงนาช่วงนี้มันยังไม่มีน้ำ เลยปลูกพริก ฤดูแล้งซะก่อนยังทำนาไม่ได้ ปลูกพริกฤดูแล้งไว้ ส่วนกล้วยก็กล้วยพันธุ์พื้นเมืองของเรานี่แหละปลูก ทุกพันธุ์ทุกสายพันธุ์ ใช้ไว้ กินหมากมันและก็ใช้ตองกินนั่น อันนั้น หวานบ้านก็มีนะครับผักหวานบ้านก็มี มีหลายอย่างที่ปลูกไว้อยู่ ในโครงการโคกหนองนานี่ครับ นี่ก็ไปปลูกยางนานี่ก็ ปลูกมะม่วงที่ใหญ่แล้วก็มี ขามีทั้งขาน้อยขาใหญ่ครับ ที่ปลูกไว้ ตัวตัวนี้เป็นพื้นที่ที่ปลูกป่าครับตรงนี้ ปลูกป่าปลูกต้น ไม้ยางไม้ ประยุงก็มี ตรงนี้ อืมไม้ประยุงก็มีไม้ ประยุงประยุงก็ นั่นปลานิลปลาตะเพียนครับแต่มันมัน ยังไม่เห็นบ่อนเพราะว่ามันก็ยังไม่มากเท่าไหร่ ตรงขอบสระนี่ก็ปลูกมะละกอก็ปลูก ผักหวานข่าปลูก เต็มไปหมดแล้วนะมูนี่ครับมีแต่เครื่องปลูก เป็นพริกก็มีอัน มะนาวก็มีมะนาวอยู่ตรงนั้น เป็นพวก หวายพวก เราพวกอะไรก็ปลูกหมด ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับ กินทุกอย่างที่ปลูกมอนก็มี ปลาก็เลี้ยงทั้งสองหน่วยเลี้ยงทั้งปลาดุกแล้วก็ปลา ตะเพียน สาหนึ่งปลาดุกสาหนึ่งปลาตะเพียนครับ คู่กันไปด้วย ส่วนนครไส้ไก่นี่ก็น้ำเพิ่งจะมียังไม่ได้ทำอะไร ของไส้ไก่ มะบวบก็มี บวบ แกงใส่หน่อไม้ <laughs>
โอ๊ย
เลี้ยงปลาดุก ปีที่แล้วเอาเอาลงหนึ่งพันตัว ก็ยังอยู่ครับ ยังหลายอยู่แต่ไม่ทำบุขึ้นมาให้บุเก็บ <laughs> มันย่านคน <laughs> นี่จะมันบอนเลย <laughs> บอน ต้นกระเจียวป่าครับกระเจียว กระเจียวป่าแล้วก็ข่า เป็นพวก กกยางนาพวก น้อยนา ข่า นะครับกล้วยก็มี ปลูกหลายอย่างครับ แต่ก่อนมีตะไคร้ด้วยเดี๋ยวนี้มันมันอันนั้นแล้วหลุด เอาทิ่มบนแล้วตะไคร้ กระเจียวป่าที่เราไปขุดมาจากป่ามาปลูกเพราะว่าจะไปเก็บอยู่ป่ามัน มันบ่จากท่านเขาแล้วครับ มันบ่จากท่านเขาแล้วต้องต้องเอามาปลูกไว้กิน อันนี้ก็ข่าน้อยข่าน้อยข่าพื้นบ้านเฮา ปลูกไว้กินอันนี้ก็ได้วายก็ กล้าเองครับนี่เอาก้ามาปลูกเลาะคูซา ตะไคร้กระปลูกสับปะรดกระปลูกครับ ปลูกกล้วยกระปลูก น้อยหน้ากระปลูก ปลูกทุกอย่างครับอยู่ในนี้ปลูกทุกอย่างที่กินได้ <laughs> วายกระปลูกผมปลูกได้สามปีแล้วครับผมแต่ใกล้ที่พอตัดแล้วนี่ ต้นมันใหญ่ ยามมันเฮ็ดยูค่าออกก็เฮ็ดยูค่านะครับบอกอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ยูค่านี่ พอได้เก่ง โคกันทำศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้น คือ มีความสุขมากขึ้น มีความมั่นคงด้านอาหาร และแบ่งปันผลผลิต เพื่อนบ้านทำบุญลูกหลานกลับมาอยู่บ้าน ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ให้โอกาส เข้าร่วม โครงการโคกหนองนา ให้ทำให้ มีความเป็น อยู่ที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ